เรื่อง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาหาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าไม่มีราคะความกำหนัด ไม่มีนันทิความเพลิน ไม่มีตัณหาความอยาก ในกะพลีการาหาร อาหารคือคำข้าวแล้วไซ วิญญาณ ก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ ในกะพลีการาหารนั้น วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใด การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การหยั่งลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น การบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชรามรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใด ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศก ไม่มีธุลี ไม่มีความคับแค้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอด ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือใต้ก็ตาม เป็นเรือนมีหน้าต่างทางทิศตะวันออก ครั้นพระอาทิตย์ขึ้นมา แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ส่องเข้าไปทางหน้าต่างแล้ว จะตั้งอยู่ ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้นเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์จักปรากฏ ที่ขวาเรือนด้านใน ทิศตะวันตกพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าขวาเรือนทางด้านทิศตะวันตกไม่มีเล่า แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์นั้น จักปรากฏณที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์จักปรากฏ ที่พื้นดินพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพื้นดินไม่มีเล่า แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์นั้นจักปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์จักปรากฏในน้ำพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้าน้ำไม่มีเล่า แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหนอีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าไม่มีราคะ ไม่มีนันทิ ไม่มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวแล้วไซร้ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ ในกพลีการาหารนั้น วิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใด การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การหยั่งลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชรามรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใด ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศก ไม่มีธุลี ไม่มีความคับแค้น ดังนี้